สสแจ้วุฒิพงศ์สสก้าวไกลที่โดนไล่ออกจากพรรคปมคุกคามทางเพศล่าสุดออกมาแฉครับบอกว่าสาเหตุที่ตัวเองโดนไล่ออกเนี่ยเพราะว่าไปเจอต้นตอการทุจริตบ่อขยะที่ปราจีนบุรีครับ นายวุฒิพงศ์ทองเหลาสสปราจีนบุรีซึ่งถูกขับออกจากพรรคก้าวไกลกรณีคุกคามทางเพศได้นำภาพหลักฐานอ้างว่ามีความพยายามทำให้ตนเองอยู่ในพื้นที่ไม่ได้หลังจากไปเจอและสืบทราบว่าผู้ช่วยสสท่านหนึ่งชื่อย่อสอเสือซึ่งปัจจุบันเป็นผู้ช่วยสสกรรมการบริหารพรรคไปเกี่ยวพันกับการเอื้อรับผลประโยชน์จากโรงงานกำจัดขยะในพื้นที่ปราจีนบุรีหลายล้านบาทเลยนะครับ นายวุฒิพงศ์ยังได้โชว์แชทไลน์การซื้อขายที่ดินก่อนที่จะนำหลักฐานนี้มอบให้กับพรรคก้าวไกลอยากจะให้มีการตรวจสอบการทุจริตแต่กลับถูกเพิกเฉยเนื่องจากมีกรรมการบริหารพรรครายหนึ่งเข้ามาชงเรื่องเองทำเองตรวจสอบเองแล้วก็สรุปเองว่าไม่มีความผิดสสแจ้ก็เลยมั่นใจเลยครับว่าการที่ตัวเองโดนไล่ออกจากพรรคเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แน่นอน นอกจากนี้ยังได้เปิดภาพให้เห็นถึงความเชื่อมโยงระหว่างผู้เสียหายที่ร้องสอบพฤติกรรมคุกคามทางเพศกับผู้ช่วยสสที่มีความสนิทสนมกัน และก็เป็นคนพาผู้เสียหายเข้ามาร้องเรียนตนเองถึงพรรคด้วยรวมถึงไปเดินสายให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนก่อนจะนำไปสู่การขับตนเองออกจากพรรคก้าวไกลซึ่งเรื่องทุจริตตนมีพยานหลักฐานทุกอย่างแต่ไม่ขอลงในรายละเอียดตอนนี้และตอนนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจจะแจ้งความดำเนินคดีด้วยเพราะอยากจะเห็นกระบวนการของพรรคก้าวไกลมากกว่าไปฟังเสียงครับ
ดูว่าผมถูกขับออกจากพรรคใช้เวลา 22 วัน ในกระบวนการทุจริตพรรคเก็บไว้ใต้พรม รอให้มันแดงขึ้นมาก่อน รอให้แต่ละจังหวัดมันต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆ เองภายในจังหวัดอย่างนั้นก่อนเราค่อยพูด เราไม่ได้ทำงานให้เกิดประเด็นเป็นกระแสสังคมแล้วเราถึงเดิน เราควรเดิน action ทำงาน เกิดวันนี้มันต้องแก้เลย มันต้องตรงไปตรงมา
นายวุฒิพงศ์กล่าวว่าการออกมาพูดครั้งนี้ไม่ได้ต้องการขอความเป็นธรรมหรือว่าอุทธรณ์มติพรรคใดๆเพียงแต่แสดงให้เห็นถึงความไม่ชอบมาพากลและสิ่งที่ถูกกระทำเพราะว่าวันนี้หากผู้แทนไม่สามารถปกป้องตนเองได้ประชาชนก็ไม่ต้องพูดถึงอย่างไรก็ตามตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจะยื่นขอความเป็นธรรมกับคณะกรรมการเลือกตั้งหรือไม่
ครับจากปมคุกคามทางเพศเริ่มบานปลายกลายเป็นเรื่องการทุจริตกันแล้วนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้คงต้องรอดูเพราะว่าถ้าเกิดยังเคลียร์เรื่องนี้ไม่ได้ก็คงเป็นชนักติดหลังพรรคก้าวไกลต่อไปเรื่อยๆ